ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวระบอกสายฟรีกันด้วยนะครับผมเราเนี้ยกลับมาใหม่เช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะครับผมซึ่งของวันนี้ที่ผมพามาตามหากันนั่นคือ H&M Halloween Puffer Jacket นั่นเองครับผมหรือว่าแจ็คเก็ตสีส้มตัวนี้นั่นเองนะครับผมของชิ้นนี้นะครับแจกด้วยกันทั้งหมด 50,000 ชิ้นนะครับและตอนนี้ก็ออกไปเพียงแค่ 3,911 ชิ้นเท่านั้นเองนะครับผมส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันในวันนี้นั่นก็คือ map H&M Lootopia นะครับผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เพื่อนเข้าเกมมาแล้วครับผมหน้าตาก็จะเป็นแบบผมตอนนี้เลยนะผมซึ่ง quest ของเขาเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่มีอะไรเลยนะครับเพื่อนนอกจากสุ่มอย่างเดียวนะให้เพื่อนวิ่งมาตรงนี้ได้เลยนะผมวิ่งมาสุ่มนะครับผมวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถหมุนได้แค่3รอบนะเพื่อนๆนี่ครับเห็นไหม เวลาคนบังมันอาจจะมองไม่เห็นนะครับเพื่อนให้เพื่อนปีนขึ้นไปนิดนึงนะนี่ครับ spin นะก็ให้เพื่อนๆกดหมุนได้เลยนะครับผมนี่ผมสุ่มให้ดูเลยนะผมว่าผมจะได้ของไหมนะนี่ครับเขาจะบอกนะครับผม spin ต่อวันเขาจะให้เรามาแค่3 spin นะครับสังเกตทางด้านบนขวานะเพื่อนก็กด spin ไปได้เลยนะครับผม เขาจะมีได้กับไม่ได้แล้วก็มีของที่เราจะได้กับของที่เราไม่ได้ด้วยนะเพื่อนๆงงไหม ก็คือถ้าเราได้คำว่าทิกนะครับเพื่อนๆเราจะไม่ได้ของนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมถ้าไม่ได้ก็ลองสุ่มอีกรอบนะครับเพื่อนๆสุ่มต่อครับผม นี่ครับพอได้อันนี้มาใช่ไหมเพื่อนมันก็จะสุ่มอีกนะครับผมว่าเราจะได้ของ UGC หรือเปล่านะ เนี่ยอย่างนี้ผมไม่ได้นะเพื่อนๆซึ่งผมบอกเลยว่าตอนแรกเนี่ยผมเข้าเอาตัวหลักเข้ามาทำใช่ไหมปรากฏว่าผมหมุนได้ครับและไงครับผมทุกคนรู้ไหมผมมีภาพให้เพื่อนดูครับผม สรุปผมได้นะเพื่อนแต่สรุปเซิร์ฟหลุดแล้วผมกลับเข้ามาอีกรอบนึงเนี่ยเจ้าของก็ยังไม่ได้นะผมแล้วก็ผมก็ไม่รู้ด้วยว่ากดรับตรงไหนนะ เด้ง pop-up ลงมาให้ผมแล้วแต่ผมยังไม่ทันกดรับเซิร์ฟเด้งออกนะครับผมเหมือนดีใจฟรีอ่ะเหมือนมาหลอกให้ผมดีใจฟรีอ่ะก็ตามนั้นนะครับผมไปเดี๋ยวเราตัดไปของเรากันดีกว่าครับผมของเรามาเหลืออีก1 spin นะครับเพื่อนจัดไปแล้วผมเผื่อตัวนี้จะมีดวงกับเขาบ้างนะแต่ดวงมันใช้ไปหมดแล้วไงเมื่อกี้ ขอเถอะ มาครับได้ลุ้น เลขที่ออก โอเคอดแดกนะครับผม แล้วส่วนเวลานะครับผมเขาจะ reset ให้นะครับเห็นไหมครับเมื่อเขาจะเขียนว่า try again tomorrow นะครับคือพรุ่งนี้เราก็สามารถเข้ามาหมุนได้นะครับผมพรุ่งนี้ผมไม่แน่ใจนะเวลานี้มันเวลาต่างประเทศหรือเวลาอะไรนะครับผมเพราะเขาไม่มีเวลาบอกนะครับผมแต่เมื่อคืนที่ผมมาหมุนใช่ไหมแล้ววันนี้เข้ามาเนี่ยเขาน่าจะ reset ประมาณช่วงกลางคืนนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นเที่ยงคืนหรือว่าจะเป็นตีหนึ่งตีสองตีสามอย่างนี้นะครับเพื่อนๆใครที่วันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ก็มาลองหมุนกันดูนะครับผมแล้วผมบอกเลยว่าใครได้ก็อย่าลืมรีบกดรับนะครับผมอย่าทะลึ่งพลาดแบบผมนะแม่งเสียดายชิบหายเลยครับผม ดีใจฟรีอ่ะเอาจริงผมดีใจนะแบบ2 spin ได้เลยแล้วเซิร์ฟหลุดออกแล้วกดเข้ามาใหม่ไม่ได้ของนะโหบอกเลยว่าคนกำลังจะเกิดโดนอินเทอร์เน็ตคุมกำเนิดเฉยอะผมบอกเลยละครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามตรงไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมและเพื่อนๆคนไหนที่ได้ของชิ้นนี้แล้วยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว EP หน้าผมจะพาไปทำอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปละจ้าอย่าลืมรีบเข้ามาหมุนกันนะครับผม